ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาดูการตั้งโหมดพักร้อนใน Shopee นะครับสำหรับมือใหม่ช่วงนี้ใกล้วันหยุดหลายวัน ถ้ามีลูกค้าสั่งเข้ามา แล้วเราส่งไม่ได้ก็จะเป็นเรื่องที่ไม่ดีนัก ฉะนั้นเราต้องทำการตั้งโหมดพักร้อนไว้นะครับ ช่วงที่เราหยุด ก็เปิดหน้า Shopee มาแล้วนะครับ เข้า Seller Center นะครับ เลื่อนมาด้านล่างทางด้านซ้ายมือดูตรงตั้งค่าร้านค้านะครับ ตรงนี้จะเห็นโหมดพักร้อนปิดอยู่นะครับ เราก็เปิดโหมดพักร้อนนี่นะครับ ก่อนเปิดอ่านนิดนึงนะครับ เขาบอกว่าไม่ให้ผู้ซื้อทำการสั่งซื้อสินค้าของคุณนะครับ แต่รายการสั่งซื้อปัจจุบันสามารถทำรายการต่อได้ โดยจะมีผลต่อร้านค้าของคุณหลังจากเปิดใช้งานหนึ่งชั่วโมงนะครับ อย่างน้อยนะครับ ฉะนั้นก็ควรจะเปิดโหมดพักร้อนล่วงหน้าสักนิดก่อนที่จะไปนะครับ เพราะไม่งั้นพรุ่งนี้คุณจะไปวันนี้คุณเปิด ก่อนเปิดมีคนสั่งสินค้ามาพรุ่งนี้คุณส่งไม่ได้เนี่ยยุ่งนะครับ ฉะนั้นก็เปิดไว้ล่วงหน้าสักหน่อยก็ดีครับ ยิ่งพวกที่ไม่มีสต็อกของด้วยลำบากเข้าไปอีก อ่ะก็ตอนนี้ทำการเปิดแล้วนะครับ นี่นะครับ ผู้ซื้อจะถูกป้องกันไม่ให้มีการสั่งซื้อใหม่ในโหมดพักร้อน คุณแน่ใจไหมที่จะเปิดนะครับ ก็แน่ใจก็ดำเนินการต่อ อ่า เรียบร้อยแล้วครับ กลายเป็นโหมดพักร้อนแล้ว แค่นี้เองครับ ง่ายๆครับ หลังจากที่ตั้งโหมดพักร้อนแล้วนะครับ ก็มาดูว่า เอ่อ เราร้านของเราเข้าไปอยู่ในโหมดพักร้อนจริงหรือเปล่า นี่ครับ ผม refresh มาปุ๊บ จะขึ้นว่าอยู่ในโหมดพักร้อนแล้วนะครับ เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับที่ตามชมแล้วเดี๋ยวเรามาดูเรื่องน่าสนใจในตอนต่อไปครับ ขอบคุณครับ